อ่าครับ พามา ไหว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ รูปทรงลักษณะคล้ายๆกับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง <laughs> คล้ายๆกันครับ เดี๋ยว ผ่านเพื่อนไปรับชมนะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับ โบราณมาก สมัยก่อนจะไม่มีวิหาร สมัยก่อนไม่มีวิหารครอบนะก็จะเป็นพระพุทธรูป ตั้งอยู่ตรง ก่อนลงไปหนองเอื้องนะครับ หนองเอี้ยง นะครับ วัดพระศรีโคมคำนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ พระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ รูปทรงคล้ายๆกัน ตามประวัติสร้างปี สองพันสามสิบสี่ นะครับ สองศูนย์สามสี่ ได้รับการบูรณะเรื่อยมานะครับ ได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ จนครั้ง ใหญ่สุดเนี่ยก็ สมัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ท่านได้เดินเดินทางมา บูรณะครั้งใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นพระวิหารของครูบาเจ้าศรีวิชัย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้าไป ข้างในนี่ก็จะเป็นอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ที่ที่เขาแบ่งมา ที่เขาแบ่งมาไว้ที่นี่ อัฐิ ของครูบา นะครับ หลายท่านก็ไม่ต้องไปเชียงใหม่เออลำพูนนะครับ คนพะเยาเชียงรายใกล้ๆนี่ก็มาที่นี่ได้นะ นี่เป็นอัฐิท่านแล้วก็เป็นรอย รอยมือแล้วก็รอยเท้าของท่าน ประทับอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะประทับไว้ตรงนี้ เนี่ยครับ อ่าครับ หลังจากไหว้ พระเจ้าตนหลวงเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะพาเลยไปที่อำเภอแม่ใจนะครับ เป็นบ้านเกิดผมเองนะครับ ก็ไม่ได้ไป หลายปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปแวะซื้อมะพร้าวเผา ที่ แม่ใจนะครับ ซึ่งมีอยู่เจ้าเดียวที่อร่อย แต่จริงๆมีขายเยอะนะครับ แต่ต้องเลือกให้ดีมีอยู่เจ้านึง เดี๋ยวพาไปซื้อมะพร้าวเผาอร่อย เสร็จแล้วก็จะกลับเชียงใหม่ แต่ว่าร้านนี้ยังรักษาเอกลักษณ์เดิมเข้าไว้ มะพร้าวเผาหอมหอมน้ำหอมแล้ว ขวดจะร่อนนะครับ อร่อยมาก ชื่นใจ เพื่อนๆผ่านมาก็แวะได้นะครับที่สามแยก สามแยกแม่ใจนะครับสามแยกมะพร้าวเผา ที่มีร้านมะพร้าวเยอะครับ ยูเทิร์นกลับมา ทางไปพะเยานะครับก่อนจะเข้าตัวอำเภอแม่ใจก็ ร้านทางซ้ายมือที่ขายตั๋วบขสเก้าเก้าเลยครับเนี่ยตรงนี้นะ ที่ขายตั๋วบขสเก้าเก้า นะครับบขสเก้าเก้า ให้มาร้านนี้นะครับ นี่ได้มาแล้วมะพร้าวเผา
แล้วซื้อกล้วยมาด้วย กล้วยเบรกแตก
กล้วย กล้วยเบรกแตกอย่างดี
คือไม่ใช่กล้วยอะไรนะที่เรากล้วยอบอะ
อืมอร่อย
ที่เราเคยกิน
นี่มะพร้าวเผา
อ่า
เผาแท้ๆครับ <laughs> ไม่ใช่มะพร้าวต้มเพราะมันจะมีทั้งเผาทั้งต้มสมัยนี้ก็จะต้มกันเยอะเพราะว่ามัน ไม่ต้องมาเปลืองฟืนนะครับ
อืม อร่อยมาก
สมัยก่อนฟืนหายากไอ้ฟืนหาง่ายสมัยก่อนนะครับก็ไปตัดในป่าละเมาะก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้ไปตัดไม่ได้ตำรวจจับนะครับ เป็นสวนเป็นอะไรหมดแล้ว ก็ ส่วนมากก็จะต้ม ครับมีร้านนี้ร้านเดียว นะ อืม อืม
หวานเจี๊ยบ
อืม หอม
หวานหอม
อืม หอมขึ้นจมูกหอมชื่นใจมะพร้าวเผาหอมเผานะครับ แต่ถ้าต้มมันจะเป็นรสชาติอีกแบบนึงอืม
เขาขาย โอ้ยดูนกเป็ดดิแล้วลูกมีไหมอะ
เป็ดน้ำ
นกกระยางตรงนู้นอะ
ไม่เคยแวะเลยครับเนี่ยมา แต่ก็นานๆผ่านมาทีเหมือนกัน วันนี้เลยแวะเขาเขาทำสะพานทำอะไรใหม่เนาะ อันนี้มันเป็น มีห้องพักมีอะไรนะครับมีลานกลางเต็นท์เดี๋ยวนะเดี๋ยวดู อืม น้ำก็ไหลดีจัง เดี๋ยวพา เพื่อนๆเดินชมเรื่อยๆอากาศเย็นสบายดีครับตอนนี้สี่โมงเกือบครึ่ง มาจากพะเยานะครับผ่านอำเภอวังเหนือ อำเภอวังเหนือแล้วก็ มาแม่ขจานนะครับแล้วก็ ลงมานี่ก็เขต จะ ใกล้ถึงเขตดอยสะเก็ดอันนี้ก็มากางเต็นท์เขาจะนอนหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมนักท่องเที่ยว กางเต็นท์กัน ก็อยู่ติดทางเลยนะครับอยู่ติดถนนทางไปเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงราย ครับ อีกประมาณ ไม่ถึงยี่สิบโลก็จะถึงอำเภอดอยสะเก็ดถ้ามาจากทางพะเยาเชียงรายนะครับ เพื่อนแวะได้ มาก็ เหมือนว่า มากางเต็นท์ก็มีนะครับ กางเต็นท์ก็มีเออ น่าสนุก <coughs> อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ แม่ตะไคร้ เดี๋ยวเราจะลงไปงุน ว้าว ตอนแรกว่าจะไม่แวะ แต่พอลงมาแล้วเอ๊ะ จะลงน้ำซะแล้ว
เออแล้วก็ถอดรองเท้าเลย
เป็นไงโยกี้สกิปปี้ Channel จะลงแช่น้ำเหรอ เหรอ
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามฮึบ <laughs> น้ำตื้นนะครับแต่ไหลแรง ไหลแรงดีจัง พวกเด็กๆก็มาเล่นหน้าร้อนก็ถ้าจะสนุก แล้วก็ลงไปแล้วนะครับ <laughs> น้ำเย็นเปล่า
เย็นมาก
เย็นเชียบเลยเหรอ
นั่นเล่นเดี๋ยวเพิ่งก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง
อุณหภูมิประมาณกี่องศา เอ๊ะ
ประมาณ
ประมาณกี่องศา
ยี่สิบองศา
ว้าว
มันไม่ออก มันไม่ มันไม่เย็นมาก
เหรอ
ทำไปก่อน
มันไม่เย็นมากอ่ะ
คือมันไม่เย็นมากทุกคน แต่ว่า
มาแวะได้
ชื่นใจ
อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้